สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูจะมาสอนเรื่องดาวในระบบสุริยะนะครับก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันเราต้องรู้ ความแตกต่างระหว่าง2สิ่งนี้ครับนั่นก็คือดาวฤกษ์และดาวเคราะห์นะครับดาวฤกษ์คืออะไรครับดาวฤกษ์ก็คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองครับก็คือ เขาสามารถ เปล่งแสงสว่างออกมาจากตัวของเขาเองได้นะครับแต่ดาวเคราะห์ครับดาวเคราะห์นี่ไม่สามารถที่จะมีแสงสว่างออกจากตัวเองได้นะครับเขาต้อง รับการสะท้อนแสงมาจากดาวฤกษ์นั่นเองนะครับ โอเคนะครับนี่คือความแตกต่างระหว่างดาวฤกษ์และดาวเคราะห์นะครับ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ ในระบบสุริยะของเรานะครับนักเรียนก็จะมีดวงอาทิตย์ครับผมเป็นดาวฤกษ์นะครับ เป็นดาวฤกษ์และเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะของเราเลยนะครับ มาดูองค์ประกอบของ ดวงอาทิตย์กันครับ องค์ประกอบของดวงอาทิตย์มีอะไรบ้างนะครับดวงอาทิตย์เนี่ย เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะนะครับมีเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย 1,392,530 กิโลเมตรนะครับหมุนรอบตัวเองเนี่ยใช้เวลา 27 วันนะครับผมอุณหภูมิโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 6,000 องศาเซลเซียสนะครับเป็นดาวฤกษ์ที่มีสีเหลืองนะครับอายุประมาณ 5,000 ล้านปีเลยนะครับดวงอาทิตย์นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูการแบ่งกลุ่มต่างๆของดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์กลุ่มดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบสุริยะของเรานะครับ นักดาราศาสตร์นะครับได้แบ่งดาวเคราะห์เนี่ย ตามวงโคจรแบ่งตามลักษณะได้ดังนี้ครับก็คือ ดาวเคราะห์วงในครับกับดาวเคราะห์วงนอกนะครับดาวเคราะห์วงในนะครับเราก็จะแบ่งโดยยึดโลกเป็นเขาเรียกเป็นศูนย์กลางนะครับเราก็แบ่งเลยนะครับจากโลกเนี่ยเราแบ่งเลยนะครับถ้าวงในก็จะเป็นดาว พุธกับดาวศุกร์นะครับนี่ตั้งแต่โลกเข้าไปหาดวงอาทิตย์นั่นคือวงในนะครับก็จะมีดาวพุธและดาวศุกร์นะครับถ้าเป็นดาวเคราะห์วงนอกนะครับก็จะเป็นดาวอังคาร ดาวพฤหัสดาวเสาร์และ ดาวยูเรนัสดาวเนปจูนนะครับนี่คือดาวเคราะห์วงนอกนะครับ ต่อมาครับถ้าแบ่งได้อีกลักษณะหนึ่งครับนักเรียนแบ่งตาม องค์ประกอบของพื้นผิว พื้นผิวก็จะมีพื้นผิวที่เป็นหิน กับเป็นแก๊สนะครับเป็นแก๊สกับเป็นหินนะครับถ้าเป็นดาวเคราะห์หินนะครับก็เริ่มตั้งแต่ ดาวพุธ ดาวศุกร์โลกดาวอังคารนะครับ ส่วนถ้าเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะครับ ก็จะเป็นดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูนนะครับ ซึ่ง การแบ่งก็ง่ายๆครับ เพิ่มแค่ดาวอังคารมา ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์หินนะครับ นักเรียน ต่อมานะครับ เรามาเจาะลึกรายละเอียดต่างๆของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเรากันดีกว่าครับ เริ่มตั้งแต่ดาวพุธเลยครับ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ขนาดเล็กนะครับ อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะครับนักเรียนต้องจำไว้เลยว่าดาวพุธเนี่ยอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 4,879 กิโลเมตร ส่วนตัวเลขนี้นะครับ ถ้านักเรียนจำได้ก็ดี ถ้าเกิดจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยสิ่งที่นักเรียนต้องรู้นั่นก็คืออยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะครับ มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารนะครับ ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารนะครับ อุณหภูมิโดยเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ลบ180ครับ ถึง 430 องศาเซลเซียสนะครับ จากเย็นจัดๆนะครับ ไปจนถึงร้อนจัดๆร้อนมากๆเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ยานอวกาศที่ไปสำรวจดาวพุธนะครับ ชื่อว่ายานมาริเนอร์ 10 นะครับ เป็นยานลำเดียวนะครับ ที่เคยสำรวจดาวพุธเลยนะครับ ดาวพุธอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดาวพุธจะไม่มีชั้นบรรยากาศนะครับ ก็จะโดนอุกกาบาตต่างๆเนี่ยเข้าพุ่งชนพื้นผิวดาวได้ง่ายนะครับ พื้นผิวดาวจึงขรุขระนะครับ เต็มไปด้วยหลุมอวกาศนั่นเองนะครับ ด้านที่ได้รับแสงแดดจากดวงอาทิตย์นะครับ ก็จะมีอุณหภูมิสูงมากๆเลยใช่ไหมครับ เมื่อกี้อุณหภูมิ 430 องศาเซลเซียสเลยนะครับ นี่คือด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ แล้วด้านที่ไม่ได้รับแสงนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิที่ต่ำมากๆนะครับ นั่นก็ลบ180 องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ จึงได้ฉายาว่าเตาไฟแช่แข็งนั่นเองนะครับ เป็นทั้งเตาไฟแล้วก็เอาไปแช่แข็งอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ก็นี่คือที่มาของฉายาของเขานะครับ ฉายานี่สำคัญนะครับนักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ ต่อมาครับมากันที่ดาว ศุกร์ครับผม ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่2นะครับ พุธแล้วก็ศุกร์นะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 12,104 กิโลเมตรนะครับ มีอุณหภูมิโดยเฉลี่ยประมาณ 470 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงนะครับ อุณหภูมิสูงกว่าดาวพุธที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์อีกใช่ไหมครับ เช่นเคยครับ ไม่มีดวงจันทร์บริวารเหมือนกับดาวพุธเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญของดาว ศุกร์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือยานแมกเจลเลนนะครับ เป็นยานที่ใช้ในการสำรวจดาวศุกร์นั่นเองนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยจะมีขนาดใกล้เคียงกับโลกของเราเลยนะครับ จึงได้ฉายาว่า ดาวฝาแฝดกับโลกด้วยนะครับ บางทีเขาก็จะเรียกว่าดาวฝาแฝดกับโลกนั่นเองนะครับ เราสามารถเห็นดาวศุกร์เนี่ยจากพื้นโลกของเราเนี่ยได้ 2 ช่วงเวลานะครับ ก็คือช่วงเช้ามืดทางทิศตะวันออก เราจะเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์นะครับ ส่วนอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือช่วงตอนหัวค่ำทางทิศตะวันตกนะครับ จะเรียกว่าดาวประจำเมือง ถ้าพูดถึงดาวประกายพฤกษ์กับดาวประจำเมืองเรานึกถึงดาวศุกร์นะครับ พื้นผิวนี่เต็มไปด้วยก้อนหินนะครับ ไม่มีน้ำจำได้ไหมครับ ดาวเคราะห์หินดาวเคราะห์หินมีอะไรบ้าง มีดาวพุธ มีดาวศุกร์ มีโลกและดาวอังคารนะครับ ต่อมาครับ ดาวศุกร์มีชั้นบรรยากาศนะครับ ต่างกับดาวพุธที่ไม่มีชั้นบรรยากาศนะครับผม โอเคครับ ต่อมาครับเป็นโลกลำดับที่ 3 ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์นั่นก็คือโลกนั่นเองครับ โลกที่เราอยู่นะครับ โลกมีดวงจันทร์เป็นบริวารกี่ดวงครับ 1 ดวงนะครับ เราสามารถมองเห็นได้จากพื้นโลกได้เลยนะครับ แล้วก็โลกจะหมุนรอบตัวเองใช้เวลา หมุนรอบตัวเอง 1 รอบใช้เวลา 23.93 ชั่วโมง หรือว่า 24 ชั่วโมงนั่นเองก็คือ 1 วันของเรานั่นเองครับ โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 365 วัน หรือว่า 1 ปีนั่นเองนะครับ มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิตอยู่ของสิ่งมีชีวิตนะครับ มีทั้งน้ำ มีทั้งพื้นดิน แล้วก็มีชั้นบรรยากาศที่ ส่งเสริมให้มนุษย์ ให้สิ่งมีชีวิตได้ดำรงเผ่าพันธุ์ได้นะครับ โลกนะครับเป็นดาวเคราะห์ที่มีพื้นน้ำถึง 3 ใน 4 ส่วนของพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ จึงได้ฉายาว่าเป็นดาวเคราะห์แห่งพื้นน้ำนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารอยู่ลำดับที่ 4 นะครับ ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 4 นะครับ เป็นดาวเคราะห์หินนะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 6,792 กิโลเมตรนะครับ ส่วนที่สำคัญคือมีดวงจันทร์เป็นบริวารทั้งหมด 2 ดวงด้วยกันนะครับ 2 ดวงดวงจันทร์เป็นบริวารนะครับ อุณหภูมิโดยเฉลี่ยอยู่ที่ -87 ถึง -5 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำนะครับ โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 687 วันนะครับ นานกว่าโลกของเรานะครับ ต่อมาครับ ยานที่ไปสำรวจดาวอังคารนะครับ ชื่อยาน Mars Odyssey นะครับ ยาน Mars Odyssey นะครับ ยานเนี่ยจะลงไปสำรวจพื้นผิวของดาวอังคารนะครับ พื้นผิวของดาวอังคารเนี่ย จะมีฝุ่นสีแดงนะครับขรุขระนะครับ เป็นหลุมหุบเขานะครับ มีภูเขาไฟด้วยนะครับ จึงได้ฉายาว่าเป็นดาวเคราะห์สีแดงหรือว่าเทพแห่งสงครามนั่นเองนะครับ มีชั้นบรรยากาศเบาบางนะครับ ส่วนใหญ่เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ
และก็มาถึงช่วงเกมฟรีมีคะแนนนะครับ นี่เป็นการเช็คชื่อนะครับสำหรับนักเรียนที่ดูคลิปวิดีโอมาถึง ตอนนี้ช่วงนี้นะครับให้นักเรียนสังเกตภาพนะครับว่า เมื่อนำภาพ3ภาพมาต่อกันจะได้เป็นคำว่าอะไรนะครับให้นักเรียนพิมพ์มาในไลน์ส่วนตัวของครูนครได้เลยนะครับสำหรับนักเรียนที่พิมพ์ส่งมานะครับครูก็จะมีคะแนนพิเศษให้นะครับโอเคครับไปชมคลิปวิดีโอกันต่อได้เลยครับ
ต่อมานะครับคือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่5นะครับดาวพฤหัสนี่เป็นดาวเคราะห์แก๊สแล้วนะครับนักเรียน เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับสำคัญนะครับขนาดใหญ่ที่สุดนั่นก็คือดาวพฤหัสนะครับผมหมุนรอบตัวเอง1รอบนะครับใช้เวลา 9.92 ชั่วโมงนะครับเกือบ 10 ชั่วโมงนั่นเองนะครับมีอุณหภูมิโดยเฉลี่ยประมาณ -148 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำนะครับต่ำมากๆนะครับอีกอย่างที่สำคัญนะครับมีดวงจันทร์เป็นบริวารทั้งหมด62ดวงนะครับ ขนาดใหญ่ที่สุดแล้วก็มีดวงจันทร์บริวารมากที่สุดด้วยนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับ ยานที่ไปสำรวจดาวพฤหัสนั่นก็คือยานกาลิเลโอนะครับ ดาวพฤหัสนี้จะได้ฉายาว่าเป็นโลกยักษ์นะครับเพราะว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะครับมีเมฆนะครับเป็นแก๊สไฮโดรเจนแล้วก็แก๊สฮีเลียมนะครับปกคลุมอยู่อย่างหนาแน่นนะครับมีความหนาแน่นมากนะครับ มีวงแหวน1ชั้นนะครับประกอบด้วย ก้อนน้ำแข็งและวัตถุอื่นๆนั่นเองเมื่อมองผ่านกล้องโทรทัศน์อันนี้อีกอย่างครับนักเรียนเวลาที่เราจะมองสิ่งต่างๆที่อยู่นอกโลกนะครับเราจะใช้กล้องโทรทัศน์ในการมองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูดาวดู อุกกาบาตต่างๆนานานะครับเราจะใช้กล้องโทรทัศน์ในการมองนะครับ เมื่อมองเข้าไปที่ดาวพฤหัสนะครับเราจะเห็นจุดแดงคล้ายๆรูปไข่ขนาดใหญ่นะครับซึ่งคาดการณ์ว่านั่นคือจุดศูนย์กลางของพายุนั่นเองครับอยู่ตรงนี้ครับนี่นะครับคาดการณ์ว่านี่คือจุดศูนย์กลางของพายุนะครับเป็นพายุแก๊สนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์แก๊สนั่นเองนะครับ ต่อมาครับดาวเสาร์นะครับอยู่ลำดับที่6นะครับห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่6เป็นดาวเคราะห์แก๊สเช่นเดียวกันนะครับ หมุนรอบตัวเอง1รอบใช้เวลาประมาณ10ชั่วโมงกับอีก 10.66 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ มีดาวบริวารถึง60ดวงนะครับมากกว่า60ดวงเลยนะครับ แล้วก็เป็นดาวที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะครับความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะครับความหนาแน่นเพียงแค่ 0.7 กรัมเองนะครับ อุณหภูมิโดยเฉลี่ยอยู่ที่1ลบ178 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิก็ต่ำสังเกตไหมครับว่ายิ่งอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากเท่าไหร่อุณหภูมิของดาวก็จะยิ่งต่ำลงมากเท่านั้นนั่นเองนะครับ ยานที่ส่งไปสำรวจดาวเสาร์คือ ยานแคสซินีนะครับ ดาวเสาร์มีชั้นบรรยากาศด้วยนะครับ ประกอบด้วยแก๊สไฮโดรเจนและแก๊สฮีเลียมนะครับ มีวงแหวนขนาดใหญ่นะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ วงแหวนขนาดใหญ่นะครับ มีก้อนน้ำแข็งแล้วก็ ก้อนหินมากมายนะครับ ลอยอยู่นะครับ ดาวเสาร์เนี่ยตั้งชื่อตามเทพโรมันแห่งการเกษตรนะครับ สัญลักษณ์ก็คือเคียวนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ดาวยูเรนัสนะครับ หรือดาวมฤตยูนะฉายาคือดาวมฤตยูนะครับ เป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่เป็นลำดับที่3นะครับ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่7นะครับ มีดวงจันทร์บริวาร 27 ดวงนะครับ อุณหภูมิโดยเฉลี่ย -216 นะครับ อุณหภูมิต่ำเช่นเดียวกันนะครับ หมุนรอบตัวเองก็ใช้เวลา 17.24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ พื้นผิวเย็นจัดนะครับ อย่างที่ ได้ตั้งข้อสังเกตไปนะครับ ยิ่งอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ อุณหภูมิก็จะต่ำลงเช่นกันนะครับ ประกอบด้วยของเหลวและแก๊สนะครับ มีวงแหวน 9 ชั้นนะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่างกันนะครับ สุดท้ายนะครับ ดาวเนปจูนนะครับ หรือว่าดาวสมุทรหรือดาวเกตนะครับ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 8 นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะมีดวงจันทร์เป็นบริวารทั้งหมด 13 ดวงนะครับ อุณหภูมิโดยเฉลี่ยอยู่ที่ -170 องศาเซลเซียสนะครับ หมุนรอบตัวเองใช้เวลาประมาณ 16.11 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับดาวเคราะห์ทั้ง 8 นะครับที่อยู่ในระบบสุริยะของเรานะครับสำหรับงานในสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งเป็นงานของสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ที่ผ่านมานั่นแหละครับครูจะตามงานให้ครบนะครับ นักเรียนหลายคนยังไม่ได้ทำนะครับ1นะครับ นั่นก็คือการทำแบบฝึกหัดออนไลน์นะครับ ครูจะส่งลิงก์ไปในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วให้นักเรียนเข้าไปทำได้เลยนะครับ มี 10 ข้อนะครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แคปภาพหน้าจอส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของครูนครนะครับสำหรับนักเรียนที่ทำแล้วไม่ต้องทำซ้ำนะครับ ต่อไปครับข้อ 2 ครับ นั่นคือการทำแบบฝึกหัดในหนังสือชุดกิจกรรมนะครับ หน้า 217 ถึง 222 นะครับ สำหรับนักเรียนที่ทำแล้วเช่นเคยครับ แค่ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูนครใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครูจะตรวจให้เป็นรายบุคคลนะครับ ส่วนที่นักเรียนที่ยังไม่ได้ทำนะครับทำแล้วก็ส่งมานะครับ ในไลน์ส่วนตัวครูนครนะครับสำหรับคลิปนี้เรียบร้อยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย